ร้านอาหารผีซิว มีเข้าไม่มีออก
ชิ้นส่วนด้านล่างหายไปหนึ่งชิ้น แผ่นทองด้านหลังก็ไม่มี
บอสผี เมื่อก่อนรูปปั้นนี้ วางไว้หน้าพระบูชามาหลายร้อยปีแล้วนะครับ
อ้า บอส ดูสิครับ ราคานี้เธอคิดว่ามันคุ้มเหรอ
เออ บอส นี่เป็นสิ่งที่ดีที่สุดที่พวกเราฟังคำแนะนำของบอสแล้วหามาได้แล้วนะครับ
เอาไปแล้วรีบไสหัวไปซะ เพื่อจะหาไอ้เลวเฒ่าเถียนนั่น ข้าต้องเสียพลังรักษาผีของเขา แถมยังต้องเสียเงินซื้อรูปปั้นกวนอิมนี้ให้อีก เซ็งจริง
ยินดีต้อนรับครับ ปีศาจเครื่องคิดเลข
ซูอัน บอสครับ พวกเขาไปแล้ว โผเอ๋อได้ตามหลังพวกเขาไปแล้วครับ พวกเขาน่าจะเป็นแค่โจรธรรมดาครับ รู้แล้ว ฉันจะขึ้นไปด้านบนก่อน มีอะไรก็เรียกฉันครับ อย่าทิ้งผ้ากันเปื้อนไปเรื่อยสิครับ
คิดเงินครับ
มาแล้วครับ ร้อนชิบ นี่เพิ่งจะเดือน 5เอง ทำไมร้อนขนาดนี้เนี่ย นายมานี่สิ มาให้ฉันกอดหน่อย หืม ไม่สนใจข้างั้นเหรอ
ทำไมคุณต้องถอดเสื้อผ้าด้วย
เขาบอกให้มานี่
ทำไมคุณทำแบบนี้ คุณทำแบบนี้ก็ไม่มีวันได้หัวใจฉันหรอก
ฮึหัวใจของเธอหรือตัวเธอก็ต้องเป็นของฉันคนเดียว
ไม่นะ คุณปล่อยฉัน คุณปล่อยฉันเดี๋ยวนี้นะ ไม่นะ อ้า
นี่มันหนังบ้าบออะไรเนี่ย ปิดซะ ฉันไม่พูดรอบสองหรอกนะ ทำแบบนี้แต่แรกก็จบ ต่อไปอย่าทำให้ฉันโกรธอีก จริงสิ ฉันมีของมาให้ ต่อไปตอนกลางวันนายก็เข้าไปอยู่ในรูปปั้นนี้นะ ถึงสีสันจะดูซีดจางไปหน่อย แต่อย่างน้อยก็เป็นรูปปั้นที่ได้รับการบูชามานาน มันสามารถรักษาดวงวิญญาณธรรมดาของนายได้
เจ้าไปเอามาจากไหนหรอ
ซื้อมา ใช้เงินซื้อมา นายบอกว่านายชื่อเหวินอะไรนะ
หลินซี
ไม่ใช่ซีที่แปลว่าสิ่งของใช่ไหม
ซีคือสีของ
ซีตัวไหนมันก็เหมือนกันนั่นแหละ รีบนึกให้ออกเร็วๆ เท่าเทียนอยู่ไหนฉันจะได้ส่งนายไปเกิด
เท่าเถียนคือสัตว์อสูร ข้าไม่เคยเจอเขามาก่อน
ไม่เคยจริงๆ ไอ้ที่กินข้าวเหมือนกินควายตัวหนึ่งแบบนั้นไม่เคยเจอหรอ
ไม่เคย
ถ้าไม่ใช่เพราะพลังของเขารักษาดวงวิญญาณ
ยาของนาย
ตอนนี้ดวงวิญญาณของนายที่ถูกขังในไหนั้นคงสูญสลายไปนานแล้ว
ข้าก็ไม่รู้
งั้นนายตายยังไง
ไม่รู้
ไม่รู้ก็รีบคิดให้ออกเร็วสิ ข้าเก็บนายมาเลี้ยง ไม่ใช่จะเลี้ยงฟรีๆนะ นอกจากจะมีความเย็นก็ไม่มีอะไรเลย ถ้ายังนึกไม่ออกแบบนี้ ฉันจะทำให้นายตายอีกรอบเข้าใจไหม
อืม ตายอีกรอบเหรอ ไม่นะ ข้ายังไม่รู้เลยว่าเขาคนนั้นเป็นใคร เขาเหมือนจะเป็นคนสำคัญมาก ข้าจะไปเกิดใหม่ไม่ได้ ข้าไม่คิดจะหลอกท่านแน่นอน แต่ว่าตอนนี้วิญญาณของข้าได้รับความเสียหาย ข้าจำได้ว่าข้าคือคุณชายในตระกูลล่ำ แต่ท่านให้ของสิ่งนี้จะช่วยรักษาดวงวิญญาณของข้าแบบนี้ ข้าต้องนึกขึ้นได้แน่ เออ แบบนี้ท่านรู้สึกเย็นขึ้นมาไหม บอส ทานข้าวได้แล้วครับ ให้ผมเอาขึ้นไปให้ไหม
ไม่ต้อง ฉันจะลงไปกินเอง